สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้ป้าอ้อมจะพามาสวนผักนะคะ ดูลูกแอปเปิลนะคะ ลูกแอปเปิล มารดน้ำผักนะคะ
ผักคนจน
โอ้ อยู่เมืองนอกก็ ปลูกผักปลูกอะไร อันที่จริงก็อยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยนั่นแหละ แต่บางครั้ง
รื้อออกแล้วมันก็โล่งอยู่เยอะ
มีอันเดียวเหรอก็ที่รดน้ำ
ใช่
มีอันเดียวอ่ะ
มีอันเดียวครับ
อ๋อ อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ ต้นถั่วถั่วประเทศต่างประเทศนะถั่วอังกฤษ นี่กำลังมีดอกเลย
ไอ้ข้างในนั้นมันเป็น
น้องหนุ่ยเขามาปลูกไว้กำลังมีดอก
ลูกฟักหรือลูกแตงก็ไม่รู้
สตรอเบอรี่ก็เก็บกินไปหลายหลายรุ่นแล้วนะคะ
เก็บไปหลายรอบแล้วนี่กำลังเขียวแตก อันนี้ ไอ้มะเขือยาวมะเขือม่วง
มะขูที่นี่ใช่ไหม อันที่จริงหนุ่ย ดูต้นฟักทองนะคะกำลังออกลูกเลยนี่นะคะ
นี่มันมีลูกอยู่ตรงนี้ลูก
โอ้สองลูก
เห็นไหมลูกใหญ่
กำลังออกลูก
มันเป็นฟักทองหรือซูกินี่
จะให้ดูนะคะนี่ออกลูก เห็นลูกไหมคะกำลังออก คงจะได้หลายลูกอยู่นะคะนี่ ใบกินได้ไหมนี่ต้นบีทรูทนะคะ
แต่ผมก็กินนะ แต่คาเรนก็บอกว่ามันเขาไม่กินกันแต่ว่าผมกิน
ไอ้หัวแดงๆที่เขา เอาไปดองหรือไปทำสลัดต้นบีทรูท ข้าวโพดก็โตมากแล้วนะคะจะได้กินแล้ว นี่นะคะ ปลูกเพลินๆ
เหมือนกับป้า
ต้นคะน้า
Brussels sprout อ่ะผมว่า
ต้นสเปาแต่มันเหมือนคะน้า
ตอนแรกมันจะเหมือนคะน้า
เหมือนคะน้าบ้านเราเลย
เหยียบยอด เอ้ยหลัง
ดูถั่วนะคะออกดอก จะได้กินแล้วนะคะเดี๋ยวตอนเก็บฝักจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ
มีอัปเดตก่อนหลัง
ค่ะแค่นี้นะคะสำหรับสวนผักวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะป้าอ้อมค่ะ